สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบผู้เฒ่าแชนแนลอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ก็ผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผู้เฒ่าแน่พี่น้อง กะมื้อนี้กะมาอัปเดตเบิ่งงัวน้อยครับ มาอัปเดตเบิ่งงัวน้อย เอาฮำให้เพิ่นหัดกิน ซื้อหัวอาหารมาให้เพิ่นหัดกินครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เด็กน้อยสามตัวนี่ ล่ำเอา ล่ำเอา งัดเว้ย คำบักใหญ่ เพิ่นนี่กินฮำ เพิ่นนี่กินฮำ เที่ยวไปกินเฟือง เที่ยวไปกินฮำ ฮำอยู่ในคุนี่ ฮำในคุนี่ ใส่หัวอาหารพร้อมเด้ เพิ่นนี่ก็กินฮะ กินเฟืองนี่ บ่เข้ามากินฮำนำหมู่ ไอ้ตัวเล็กนี่ ตัวเล็กกว่าหมู่เพิ่นนี่ <laughs> กินเทื่อละเส้น กินฮำอิ่มแล้วก็นอนแล้วนั่นเพิ่นนั่น พี่ใหญ่นี่ กินฮำอิ่มแล้วก็นอนแล้ว เลี้ยวเอ้ย อิ่มหรือยัง ฮะ อิ่มหรือยัง เล่นกล้องแล้ว เล่นกล้องแล้ว เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง โรยกากน้ำตาลเด้อนี่ กินเฟืองแล้ว เบิดหนึ่งก็ไปกินฮำบาดนี้ เที่ยวไปกินฮำ เอาหัวอาหารงัวน้อยใส่พร้อมให้เพิ่นกิน จักหน่อยก็ไปกินน้ำ มากินเฟืองอีกแล้วนี่ ตามกันไปแล้ว ตามกันไปแล้ว ไปกินอยู่คูนั่นตัวนี้ เอาใส่ไว้สามถัง ถังละหน่อย เอาไว้ต่ำหลายไก่ก็มันยาดกิน เดี๋ยวนึงไปจักหน่อยก็ย่างนำก้นกันแล้ว กินเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง พากันลอด ลวดออกไปพู้นนาเขาพู้น ไปนำกันหมดบักหกโต ครบทีม ไอ้ตัวสองตัวนั่นก็กำลังกินฮำคือเก่า ไอ้พี่ใหญ่นี่หลับตาซุยๆ แล้ว พี่ใหญ่เพิ่นหลับตาซุยๆ แล้ว กินเป็นแล้ว กินฮำพี่น้องเอ้ย กินเป็นแล้ว ฮะ ออกมาแล้วติไหม ยังบาดนี่ มาญาดกันบ่ หรือสิมากินเฟืองบาดนี่ มาหยอกกัน เอ้า กำลังหัดกิน กำลังหัดกิน อีกตัวหนึ่งมันบ่ออกมานำหมู่เลยเนี่ย บ่ยอมมาเลย ยามมื้อแลงก็กินเฟืองอย่างเดียวแล้ว ยามมื้อแลง กินฟางอย่างเดียว กินเฟืองแล้วก็มากินน้ำ น้ำได้ใส่วันหนึ่งหั่น 200 ลิตร แล้วอยากมากิน บรรยากาศรอบๆ คอก อันนี้ก็ไผ่กิมซุงเด้อพี่น้อง ไผ่กิมซุง ออกดีแท้นั่นน่ะ ออกมาแล้วหน่อหนึ่งน่ะ ก็โดอยู่นั่น แกงได้แล้วนะ สูงเพียงเอว <laughs> ฝุ่นมันไหลลงมาเลยงาม ไผ่กิมซุง เด้อ ผู้ใดอยากได้ปุ๋ยคอก เม้นมาเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ไกลก็ส่งให้ได้อยู่ 35 40 สอบหนึ่ง อยู่ท่งก็มีแนวกิน เอาเข้ามากินเฟืองพักผ่อนอยู่พี้แล้ว นี่ตัวเล็กตัวนี้ไม่ยอมบ่กิน บ่ยอมไปกินฮำนำหมู่เลยนี่ กินเฟืองอย่างเดียว เอากากน้ำตาลหวดให้เพิ่น กากน้ำตาลหวด กินฮำอิ่มแล้วก็ไปนอนอยู่หั่นแล้วบัดนี้ มาแล้ว หมอนี่มาแล้ว นี่แล้วตัวน้อยกว่าหมู่ออกล่าสุด น้องเล็กนี่ออกล่าสุดเด้อพี่น้อง ยังบ่มีราคาเด้อคู่มื้อ ยังบ่มีราคาเลย คอกผู้เฒ่านี่ กะไว้สองตัว จักสิได้ราคาบ่ฮอดสงกรานต์นี่ ใกล้เคียงกับใครอยู่ นี่เถิกนี่พี่น้องนี่ สงกรานต์นี่ ถ้าม่วนหูก็ปล่อย ได้แล้วตัวหนึ่ง นี่ก็ใส่บุญตัวหนึ่ง <coughs> นี่ แดงๆ นี่พี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวผู้ สงกรานต์ปล่อย อันนี้ก็ปล่อย อันนี้ก็ตัวผู้ ขี้มันก็หลายพุ้น ว่างๆ จะได้เอาลงใส่ไฮ่นาอยู่ แต่เพิ่นยายให้คู่มื้อ คู่มื้อก็หลายเติบแล้ว เพิ่นยายให้ งัวเข้าคอกก็เล่นอยู่จั่งซี้แหล้วพี่น้อง เห็นแต่ข้าวก่อนก็สิไปฝนมีดตัดยางไว้ น้องน้อยสองตัวน่ะก็อิ่มแล้วน่ะ อิ่มแล้วพากันนอนเคี้ยวเอื้องแล้วบัดนี้ จักหน่อยก็ลุกกินอีก จักหน่อยก็ลุกกินอีก หกตัว ทีมหนึ่งพอดีหกตัว ไปไสก็ไปนำกัน เบิ่งเอา เวลาเข้าเขียวนี่เพิ่นสิลอดฮั้วออกไปหาย่างเลาะอันนำคันแทนา นำก้นกันลัดฟาดลัดฟาดไปแล้ว ได้พ้อหมู่แล้วเด้ พ้อหมู่แล้วเพิ่นก็พากันไป สิไปไสก็ได้ ปลายปี 67 กับต้นปี 68 นี่ก็สิบ่ได้อีกอยู่บ่ จักเก้าตัวแปดตัว ขายก็ขายบ่ทันได้ ราคาก็ทางรัฐบาลยังบ่ทันได้ซ่อยเหลือหยังเลย บ่ทันอนุมัติได้ มีแต่ถูกอย่างเดียว ถูกอย่างเดียว ฟาร์มใหญ่เขาแฮ่งเลี้ยงลงทุนหลายพี่น้องเอ้ย ฟาร์มใหญ่ๆ เขานะ ลงทุนหลายก็ขาดทุนแล้ว เพราะว่าอิหยังก็ซื้อ อิหยังก็ซื้อ ชื่อเสียงเพิ่นว่าซั่น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ น้ำเชื้ออันนั้นอันนี้ ของเฮานี่ไทยขี้แก่นอย่างเดียวนี่ ว่าแต่เอ่ยนี่ จักหน่อยเป็นบุญเป็นงานนี่ก็ฉลองกันก็มาเท่านั้นแล้วนี่ สุดแต่บ่ทันจะขาย คันเดือดร้อนหลายก็ เขาก็มาหุ้มเอา เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องเดือดร้อน บ่ได้ขายเฮาก็บ่ขาย เลี้ยงบัดนี้แล้ว มาอัปเดตงัวน้อยมื้อนี้พี่น้อง มาอัปเดตงัวน้อย หกชีวิต กินเฟืองอยู่นี่สาม นอนอยู่นั่นสอง เกี่ยวเอื้องอิ่มแล้ว อีกตัวเล็กตัวหนึ่งนี่เพ่ บ่ไปหาหมู่นี่ เพ่ อยู่ผู้เดียว กินเฟืองอยู่ ตัวเมีย ตัวนี้ก็ตัวเมียเด้อพี่น้อง บ่ไปหาหมู่ นะ บ่ไปหาหมู่ จักก็ได้ ย่านเฮาลัดไปกินฮำ เพิ่นบ่อยากนั่นละ เลี้ยงกันละซ่าจังซี่แหล้ว ยามฝนก็พู้นแหล้ว กลางทุ่งมันเฮ็ดฮ้านไว้อยู่พู้น เฮ็ดฮ้านไว้อยู่ป่าอยู่คาพู้นแหละ ยามฝนก็ฝนบ่ตก ถ้าฝนตกก็เกี่ยวหญ้าได้ก็นี่แหล้ว ใส่บ่อนนี้แหล้ว เพิ่นพากันกิน อิ่มแล้วก็ไปนอนแล้วพุ้น นอนกองกันอยู่นั่นแหละ อิ่มแล้วก็ได้ เด้อพี่น้อง นอนแล้วสี่ตัว เพิ่นทีมเพิ่นหกตัวเด้ อันตัวนี้นั่นยังกินฟางอยู่ ตัวนี้กินเฟืองเก่งเลยหมอนี่ อีกตัวหนึ่งกับแพกินนมอยู่พี่ บ่ออกไปหาหมู่เลย เอาพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้เฒ่าแหน่เด้อ บ่มีหยังดอก มื้อนี้อัปเดตเบิ่งงัวน้อย กำลังกินฮำกินนั่นเป็น กินเฟืองเก่ง อย่าลืมกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว มื้อนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ